เอาเลยครับทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิวหลังดู Doraemon โลกแห่งซิมโฟนีของโนบิตะกันนะครับ จะมีการรีวิวแล้วก็บวก spoil นิดๆนะครับผมก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าภาคนี้ก็จะมีแต่เสียงดนตรีนะครับผมเนื้อเรื่องตอนต้นนะครับก็จะเล่าถึงดนตรีในสมัยก่อน จนมาถึงในยุคปัจจุบันนะครับผมต่างๆว่าดนตรีในสมัยก่อนเนี่ยครับว่าเขาเล่นกันยังไงใช้กันยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือเหมือนมันเล่าประมาณว่าโลกหินเนี่ยครับก็ยังมีการเล่นดนตรีเลยนะครับผมและในเรื่องก็จะเป็นประมาณว่าโนบิตะนะครับเป่าเจ้าขลุ่ยไม่ได้นะครับผมแล้วก็โดนซึเนโอะล้อนะครับผมว่าเนี่ยโนบิตะเป่าเป็นตัวโนนะครับผมและเหมือนว่าโนบิตะนะครับจะไปขอร้องให้ Doraemon ทำให้เสียงเพลงหายออกไปจากโลกนะครับแต่สุดท้ายนะครับก็ทำให้เกิดความวุ่นวายจน Doraemon ต้องทำให้กลับเป็นเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ
อย่างที่เป็นเสียงดนตรีเนี่ยมันหายจากโลกไปหมดเลยนะ
เอ๊ะก็ไม่เห็นเป็นไรนี่
เฮ้ย
และในวันนั้นเองโนบิตะก็ได้ไปฝึกซ้อมนะครับหลังจากที่ทำให้กลับเป็นเหมือนเดิมและได้พบกับเด็กผู้หญิงปริศนาที่ชื่อว่ามิกะนั่นเองนะครับผมซึ่งมิกะก็ได้มาตามหาเวอร์ทูโอโซทั้ง 5 นะครับผมขอร้องให้ทุกคนนะครับไปช่วยฟื้นฟูวิหารให้นั่นเองนะครับหลังจากคืนนั้นที่ได้รับบัตรเชิญ และที่ดาวเคราะห์ก็ยังต้องใช้เครื่องดนตรีแทนพลังงานอีกด้วยนั่นเอง และก็ไม่พ้นนะครับของวิเศษ Doraemon ประกอบอาชีพนักดนตรีนั่นเองครับทันใดนั้นก็มีเจ้าตัวน้อยส์นะครับที่เป็นสัตว์ประหลาดจากต่างดาวนะครับผมมากลืนกินเสียงเพลง หรือเสียงดนตรีต่างๆ จนเหล่าเวอร์ทูโอโซทั้ง 5 ต้องออกมาปกป้องโลกในครั้งนี้นั่นเองครับ และความสนุกของ Doraemon จะเป็นยังไง รอไปติดตามชมในโรงภาพยนตร์ และได้เข้าฉายในวันที่ 3 ตุลานี้แล้วนั่นเองครับ และยังเป็นการเฉลิมฉลองครบ 90 ปีของ Doraemon ด้วยนะครับกันในโรงภาพยนตร์นะครับผม ใครที่ดูแล้วรู้สึกสนุกหรือว่ายังไงเนี่ยลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม และสำหรับในคลิปนี้ถ้าผมได้เล่าอะไรแล้วผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีถังป๊อปคอร์นหรือแก้วน้ำให้เลือกสะสมมากมาย ยังมีโปรโมชั่นอีกมากมาย ขอรับรองเลยนะครับว่าภาคนี้ดูแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมสำหรับคนที่ชอบเสียงดนตรีนะครับผมนี้หนังก็ได้เข้าฉายเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมลองไปดูเมเจอร์ใกล้บ้านได้เลยนะครับรับรองได้เลยนะครับว่าเด็กๆต้องชอบแน่นอนครับ แล้วเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับไว้เจอกัน ขอให้ทุกคนสนุกกับการดูหนังในครั้งนี้นะครับ